เบาๆหน่อยนะลูกพี่ เดี๋ยวหักออกนะ โอ้ยลูกพี่เบาๆ หักออกได้
อ่ามันเคยแล่นไหวแท้ๆ
เอา เล่นไวกับอะไร
นวด
บาย โอ้ สุดยอดเลยความสวยงาม
ก็เหยียบหลักสามเขาเดียว
เอ้ย
มันแล่นได้ที่ฮะนี่
มันหกเลย
รถมันตีนมันได้
มันบสะบัด
อืม
กระสมมันหกเลขนั่นแหละ กับมันสะบัดคือหกโคโลเท่ามันก็ใส่หกเลขไม่ได้เลยเนาะ
อยากได้เด้
เงินแรกจะเอา
เอ้ารถเฮาบ่เคยแม่นอยู่เออบ่แม่น
บอก มันมีขอบตา เขาว่าเอารถมันนี่แหละลงไป <laughs> ไปลุยดังพอดี
เด้
มันจะอันนั้นได้ดี เข้าขึ้นได้ดี
แต่ใช้ว่าใส่น้ำมัน มันแม่นบ่อันนี้เฮ้ย
โอ้
อย่าเบิ่งดูน้ำมันนะ
โอ้
เข็มน้ำมันตกได้ขวัญนี่เนาะมันมาทางนี้แต่ว่า โอ้โหมึงนี่กัน
แล้วจังเบิ่งค่า เบรกจิกจักจิกจักเลนอึบเขาโลดเบรกมันบ่ได้คือเบรกรถเฮา เบรกมันน่ะเลนอึบขับเดียวโลด บ่ได้มีลีลาอิหยังเบรกแต่ก็เลนเขาโลด
ยูเอส บี ยู เอส บาบ่มีบ่
ผ่อนผ่อนผ่อนลูกพี่ผ่อน
โอ้ยมันสิเป็นหยังเนาะ
ไม่ไหวนะ เสียงยังไม่น่าเป็นบ้า
เอา
โทรศัพท์ก็เปิดอยู่ไงไงไง โอ้ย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 ตัวงัวนี่มันคือเหรียญวิววิวมาใส่
เอาปัญญาน
โอ้ยมันละย่างมันลุดลุดลุดตัวพแหงเล่งใช่มัน
ยาน
โอ้โห งัวยังไงแท้นี่
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โอ
โอ้อย่างสว้ยงามเลยโอ้นางเอก โอ้
พระเอกนางเอก
นางเอก
นางเอกหมดบ่นี่
เออทั้งสอง
โอ้นางเอกน้อย้นางเอกเฒ่ากับนางเอกหนุ่ม
โอ ย่าง ย่างแบบสวยงามเลยแบบบ่ย่านรถเลยเพิ่น
โอ้อาร์ตีบ่
คักหลายคักหลาย เจ้าก็เจ้าก็จะด่าแหละ ไอ้นั่นนี่ด่ากับเขาก็
ว้าย
ผมจะ
อย่าเห็นเลย
จะไปลง YouTube ได้ เบาๆนะเบาๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจจังใจจัง ใจจังเลย
ปัญหาปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาบ่ปกติเฮ็ดให้มดลูกเข้าอู่ไว มดลูกกระสับแก้ปัญหามะเร็งปากมดลูก แก้ปัญหาการไฟท้อง อารมณ์แปรปรวน ลดปัญหาตกขาว กับเขียว คัน มีกลิ่นเฮ็ดให้กระซับเพิ่มฮอร์โมนเพศ และปรับฮอร์โมนให้ปกติสำคัญเฮ็ดให้ผิวใสขึ้น อวบอิ่ม
โอ้คนขับรถนี่งามเนาะโอ้
มีน้ำมีนวล แน่นอน
อย่ามาเอาเห็ดทายเอาค่อยได้
ภายนอกต้อง
แป้งก็บ่ได้ทาได้เนี่ย
หนาสด
ภายในของแม่หญิง
หมดสภาพเลยเดี๋ยวนี้เมื่อย
สารกันบูดปลอดภัยเห็นผลภายในหนึ่งกล่องสอบถาม
สด สภาพ
เก้าเก้าแปดห้าสามแปดแปดแปด และตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา
ติดก็ยังบ่ได้ถาเนาะหำเนาะ อย่ามาถ่ายนะ
เจ้าขับรถนี่สุดยอดกว่าข่อยอีกข่อยนี่ตกคุ้มแล้วป่าน
<laughs> สำใดสำหนึ่งเขาบ่ตกได้พอนะอีหลี
นี่นี่เรียกคู่มือนี่แฮงเต็กครับบ่ได้บ่ได้ขับเฮิงเลย
จนเอียน จนผู้สาวเก่าเจ้าน่ะจนว่าเอื้อยเจ้าก็เก่งเนี่ยมันน่ะ เฮาน่ะเข้าเฮาก็ยังบ่กล้าเข้าถอยเฮาก็ยังบ่กล้าถอย เพิ่นควักให้ค่อยเอาเป็ดเข้า
เอ้ามีหมูเด้งอีกหำหำ
เจ้ากินกาแฟหยังคือหอม
หำ หมูเด้งอีกลูกนั่น
เป็นตาแซ่บเป็นตาสิดีต่อสุขภาพ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เอ้า
แท้
เห็ด
นี่เด้
อะไรอะไรไม่น่า
กาแฟเจเฮิร์บ
มันมันทำยังไงนะ
ดัง
เท่าอันนี้
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้ โอ้
นี่ไปใช้ก็มาจอดกลางทางเนี่ย
เออนั่นแหละยังวะ
มากินเทื่อซะ ว่าแต่เจ้าซื้อมากินแล้วก็สิถามเจ้าเลยเป็นแนวใดมันก็สมกับเพิ่นโฆษณาอยู่บ่ ก็แน่นอนล่ะเนาะบ่เว้าหลายกินแต่ซองทำอิฐก็มั่นใจเลย เอานี่ไปซิมเบิ่ง อืม หอม แซ่บ แบบนี้แหละจึงเอิ้นว่ากาแฟสมุนไพรกาแฟสมุนไพรแบบนี้แหละที่ค่อยต้องการ ดมละบอ ดมแล้วทาแล้วบอ
สั่งบักอันนี้
ทาแล้ว
ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อ
นวดแล้วบอ โอ้ยค่อยได้นวดแล้วมีแฮงคักบอ
นิสัยบ่ดีๆได้ลูกเจอันนี้ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
คักอีหลีมีแฮงเนาะยานวดมีแฮงเจ้านี่ แน่นอน มีแฮงสมซื่อยานวดคลายเส้นมีแฮงบ่ว่าจะดมบ่ว่าจะทา
เขาขุดของ
หรือนวดก็มีแฮงได้ปวดเส้น
ไอ้ของ
ปวดเอ็น เส้นเข่ง เส้นตึง ปวดเมื่อย บวม ช้ำดำเขียว ทานวดได้เลย กา ยานวดคลายเส้นมีแฮงเด้อสอบถามได้ เก้าเก้าแปดห้าสามแปดแปดแปด และตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับพยาธิหรือโรคต่ บ่ว่าจะเป็นความเสื่อมของร่างกายบ่มีภูมิต้านทานร่างกาย เลือดไหลเวียนบ่ดี ขับถ่ายยาก ปัญหากระเพาะ ปัญหาลำไส้ สำเพื่อ ริดสีดวง เมื่อยง่าย หอบหืด เฮ็ดเวียกบ่สะดวกสบาย กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ ร่างกายอ่อนเพลียง่าย บ่มีเหื่อบ่มีแฮง ปัญหาเบาหวาน ปัญหาประดง กระดูกทับเส้น อาการมึนชาตามมือตามตีน แน่นอน ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ด้วยสุดยอดสมุนไพรเจเฮอร์แบบเม็ดแคปซูลหนึ่งกล่องห้าสิบเม็ดห้าสิบแคปซูล
นี่เด้แคบๆนี่
กล่องสีเขียวแผงสีเขียวรับประทานแบบปลอดภัยต้องเป็นเม็ดแคปซูลเด้อเห็นผลในหนึ่งกล่อง
เข้าได้เสย
สอบถามสั่งซื้อ เก้าเก้าแปดห้าสามแปดแปดแปด
คือบ่หิวลง เอารถเข้าไปหยัง
เอ้ยมันวะ เอาเข้ามาส่งเฮาแม่เอ้ย เข้ามาพี่มันวะ มันก็คิดว่ากูเก่งปานนั้นบ่วะ
เดือนเลย
บัดค่อยถอยบัดค่อยอันเอาเข้า เอ้ย
จังใด
เฮาน่ะบ่ได้กล้าเอาเข้าได้บ่
เฟอร์ล่าวิทเฟอร์ล่าวิท
เอ้าปีนี่ <laughs> บัดสิเว้า
อาหารเสริมสำหรับแม่ยิง
ว่างมันจะลอบสังหารแล้ว
ช่วยปรับกรด และปรับฮอร์โมนของ
<laughs> เฮาน่ะเฮาบ่ได้กล้าเอาเข้าได้หมอ
เฮ็ดให้ประจำเดือนมาปกติช่วยขับเลือดเสียตามผนังมดลูกลดอาการปวดท้องประจำเดือน
คือปกคักแน่เฮ้ย
อาการตกขาว
ปกแล้วมันยันเขาขูดสีโลด
คัน มีกลิ่นช่วยขับน้ำขาวฟ้าเฮ็ดให้มดลูกเข้าสู่วัยเฮ็ดให้สองข้อกระสับปรับภาวะวัยท้องช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส
มันตาบอด
ลดรอยเหี่ยวลดฝ้ากระจุดด่างดำเทิงผิวหน้าช่วยบำรุงเลือดและทุกๆปัญหาของแม่หญิงช่วยทานได้ด้วยเฟอร์ล่าวีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับแม่หญิงสอบถามได้ เก้าเก้าแปดห้าสามแปดแปดแปด ผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้เลยกับตัวแทนจำหน่ายจากคอนแกสอนพรหมวิหาร
มันซื้อแถวนี้ก็ได้ละอันซ้ายนะฮะ
ห้างสวรรค์ เมโลโก้บ้านสวรรค์ใต้หลักเจ็ดติดต่อห้างสวรรค์หวาน
มีอยู่ ห้านก่อสร้างก็ยังว่ายังมีอยู่
เจ็ดบ้านดอน
คู่ห้านหมดแล้ว
ติดต่อห้างคูณสวรรค์ผักขาสมปอยติดต่อ
มันมันไปคู่กันเด้
ห้างขายเครื่องเอื้อยคำแปง
แนวมัน
บ้านผักขาหลักสามสิบห้าติดต่อเจ๊ใหญ่ และติดต่อห้างขายเครื่องแม่จันสมุทรตอนห้าง
ไอ้ฮัม อย่าเบิ่งโทรศัพท์เด้อมันวิ่งเด้อ
ห้างสบายดีสองสามสอง
เออ
ห้างสบายดี
จังไหนไปฮอดเฮือนปลาไก่พันหักลิงลิงเอาเด้
การค้าเก่า หมาไอต้าห้างแม่ไลห้านขายยาแม่บุญทวีทางลงมหานำเซฟเหียงติดต่อห้างแม่กาสี
อย่านะลูกพี่
สอบถามโทรศัพท์เก้าเก้า
หากจะออกนะลูกพี่
แปดห้าสามแปดแปดแปด มีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาเกี่ยวกับความดันเบาหวานภูมิต้านทานหน่อยร่างกายบ่แข็งแรง ดื่มเจเฮิร์บคอฟฟี่เลย จิบเจเฮิร์ คอฟฟี่เมื่อละจอกบอกเลยห่างไกลแข็งแข็งอย่างแน่นอน ลองเจเฮิร์บคอฟฟี่เลย ขึ้นชื่อว่าสมุนไพรแม่นได้รวมเอาพืชหมากไม้ชนิด
งานหยังวะ
รถขึ้นหลาย
ต่างๆที่มีประโยชน์และใช้
ขึ้นเหือนบ่
ขึ้นหานใหม่
วิธีในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ และบำรุงร่างกายของคนเฮาให้มีสุขภาพแข็งแรงช่วยให้อายุยืนยาวได้ และสุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บเม็ดก็ล้วนแล้วแต่แม่นสูตรรวมของสมุนไพรที่มีประโยชน์เช่นผักขาวทอง เบต้ากลูแคน เห็ดหลินจือ โสม ชาเขียว หมากขามป้อม หมากสมบอ โคเอนไซม์คิวเทนหมักเลน ตันถังเส้า วิตามินอีโครเมียมอะมิโน
โอ้ทางมันไปได้อยู่บ่เฮ้ย
ซึ่งจะมีทั้งแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นให้คุณประโยชน์อย่างหลวงหลายต่อกับร่างกายสำหรับรับประทานสุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บเม็ดและตอบโจทย์ได้กับทุกปัญหาของสุขภาพของหลายๆท่านที่หลายๆคนต้องการ
ฝนตกเลยเมื่อวาน โอ้ ฝนตกได้วานนี่นะ
สุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บเม็ด
จั่งใดแหละ
ส่วนหนึ่งกล่องห้าสิบเม็ด
ให้แม่ผู้ล้างรถ
ลูกสาวเป็นคนขี่
มือนั้นก็ขี่
ขี่ ขี่ลุย
ขี่ลบไปลบมากับในบอลเหือนนั่นแหละ มันแบกนะ เอาว่าเปื้อนกระเด็กกระดอแหละ ขี่รถแม่ว่ะ
ซื้อแนวล่างให้เลาซะ สีรถจ้า
เนาะบ่ได้ซื้อซะ สุดๆเลย
ข้อยชวนเจ้ามาอยู่แถวนี้แหละเจ้าบ่มานำข้อย
โอ้ยเจ้าอยู่รถเอ้ย บอลค่อยเลือกเลยดีที่สุดแล้ว
นั่นดิดินแบ่งขายคนละมักแถวนี้
บ่จะมักค่อยบ่มัก
มันในเมืองแท้บ้านนอก
โอ้ยถ้าเบิ่งโรเดอร์บอลค่อยเลือกนั่นบ้านนอกเจ้าน่ะ อันนี้แหละบ้านนอก ทางไม่เจริญจะเทื่อนนะ
เอารถนั้นมาลุยเติม
หลักให้มัน
อยากเอาไปเด้เห็นว่าเอาแต่รถเขาไปทางไกลเลยเลย
เออให้ก็เอาแล้วเนาะคำมันนั่นกับมือนั่นก็คงกับรักษามาเด้ บ่ได้ใส่น้ำมันให้มันอีได้ เลยเห็ดกูบ่ได้ใส่น้ำมันเด้ออ่ะ คำมันเอาไปน้ำมันเฮาน่ะตึงรถ
เออ
เจะอยากอยู่บ่เคยแนวนี้นะ
โอ้นี่อยู่ไห้อยู่น้ำแล้วคักกระโดด
เออ เออคักเนาะเคยเนาะทางเลย
ได้ให้ได้หน้าพอโอ้ โอ้เบิก อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเลยเด้
อย่างนั้นเอาบ่ได้ไกลให้ไกลหนาเฉพาะในนั้น ปีนี้ ปีนี้พ้นไหวเนาะจะว่าบ่
อืม
ไหวได้แต่เขาบ่ได้อันนั้น
แต่ว่าท่านมีดอก นี่มันต้นไม้หาเลย หลายแล้ว ไอ้ เฮ็ดหยัง มาเบิ่งพอถ่ายคลิปนี่เดี๋ยว บักลา
เหอะขนาดเนาะเฮ้ยเนาะ
มาเบิ่งพอถ่ายคลิปบักลา
เหอะเนาะคนนั้นเนาะ
เจ้า เจ้าคือตอบหับคำคอมันเฮ
จักเด้
เจ้าฮู้ว่าฝนตก เจ้า
ค่อยคิดว่ามันสิง่ายเว้ย
เจ้าฮู้แต่อยากหนีอันบุญบังไฟ ดีเลยไหมเฮ้ยพี่
อย่าพาวค่อยก็ยันตะเลิ่นนะดิ
ใส่เลขหนึ่งไหม
ยันตะเลิ่น อืม
เป็นยังเลย
เอาไปนะไม่
ไว้ก่อน
ค่อยยันมันตะเลิ่นใส่เขา เลขหนึ่งตัวได้เฮ้ย
เลขหนึ่งคือขึ้นบอลเล็กถอยแล้ว โอ้ย รถขอหน้าและก็ติดมาได้แบบนี้
เออหมื่นเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม นี่เราจึงให้เจ้า
มันหมื่น
พี่เลยพี่โมโมได้อยู่เลนจัดจัด
มันมันสิได้อยู่บ่
ได้มาทางคอยพี่มันมีห้อยหนึ่งคันหนึ่งแล้วจวดเลยเด้อ จวดจวด ถ้าฉันมันบ่ไป
ก็อย่ามันหมื่นใส่กัน
เออ
เอาให้เขามาก่อนอย่ามันตะเลินใส่เขา
เจ้าพัก
เออ
มันมื่นมันตกกระเทินเหิน
อืม
เริ่มกันในบรรยากาศช่วง
เออ
แปดโมงสิบนาที
อืม
ไปจนถึงเก้าโมงสิบนาทีเนาะ
ไปเนาะ
หนึ่งชั่วโมงที่
ไปบ่
ยัง
บ่บ่ให้เขามาก่อน อีตัวนี้เขา
เขาอันที่สิลมใส่เจ้าอ่าที่บอกอ่าอ่า
เจ้าว่าเขาไปทางเส้นนั้นดีกว่าบ่จากคนน่ะ ทางตาประสุมนะ
คือกัน
บ่มันทางมันบ่มื่นหรอกเพราะว่า อันนี้เขาทมใหม่นี่มันมื่นนี่
คือกันนั่นแหละคันตกกระเดิน
ที่กำลังรับฟัง
อ้าว
เออ
เป็นทางต้องให้ชาวนาชาวสวนชาวสวนชาวกสิกร หรือว่าจะเป็นทางคนค้าชาวขายจากทางสัตว์มาฟัง
ตึ๊ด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 
ใครยุมันบ่มีของ
ตึ๊ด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 
ถ้ามีของมึงเอ้ยเสียวเด้อ
เด้เห็นบอกตอนนี้ก็ขายเลยโอ้ยมาอยู่ได้ทางนี่
เอออยู่รถนะอยู่รถเจ้าหาเงินได้เจ้ามาซื้อเด้ออยู่กับเมียหนึ่งเจ้า ส่วนคอยบ่มาน้ำแล้ว
ไปจึงบน ไปจึงบนงามๆนี่
จึงแหละ
เลย
บรรยากาศเราในโอในร่วมกัน
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จะลอยเป็นอย่างนี้
รอดไหมรอดไหม สงสัยจะไม่รอด
ของผู้บ่าว อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันอาทิตย์
เฮ้ยหมูว่าฝนมันตกแนวใดนี่ฝนมันแห้งมาทางนี้ในว่าน
แม่น เขาก็บ่ฮู้คือกันเขาคิดว่าทางมันสิเติมเติม
มันต้องแห้งแล้วตกตะวันหรือว่าเมื่อคืนนี่เอาอีกบอก
หรือว่าเมื่อคืนนี้เลยเพราะว่าเนาะ
อืม เป็นอะไรเป็นอะไรตกตก
รถอีร้อยรถอีร้อย
มาจอด
มาเด้อ
มาจอดนะเลย จอดแนวอะไร
ข้ามือสิเมื่อทั้งนั้นลองเบิ่งก่อน
โอ้ยมันก็แห้งแล้ว ขนม
กลุ่มสาม กลุ่มสี่นี่บ่มีหนี้เลยนะเธอนะเธอเห็นค่ะ เอาคนอื่นก็ยังได้หนี้เฮ้ย
ขอแล้วหอยเฮือนอยู่ใกล้เนาะ มันก็ใส่เฮือนมันอยู่หันแล้วคือนางหงส์แหล้ว ถ้ามันสิบ่ได้เวียกติ
สิได้ยัง
มันลื่นกันแล้ว กล้าเห็นหยังเขา
เมื่อในขึ้นกันจะน้องมีกำลังใจเพิ่มเติมอยู่ทางไหนไหนด้วย มามา
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยเด้อมันฝนตกฝนตกฝนตกโอ้ไหนาตะกานี่แถวนี่สุดยอดเลย
อืม
อยากมาอยู่เด้แถวนี้นะนากว้างๆนี่
มาโลดพนาเอ้ย
เห็นวัวดีๆก็เอางัวไปปล่อยใส่แล้ว
ป้าคิดถม
มันหวานยังนี่หวานเขาบ่ได้หวานแกบ
ไอ้สิไปหวานหน้าปะนังเขาอ่ะ
จวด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 มาล้างรถให้มันแล้วนี่อย่าให้ไปเท้าล่างให้เราหาจมเด้อโอ้ยเท่านั้นแหละทางยากมาที่กับบ่ยากเลยมันก็แห้งเลยเนาะตกกวาดยังแล้วบางคำพังเพลงยังเลยติ้ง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 ทางสางเด้อยู่เพื่อนเนาะในส่วนเฮาบันแบง
สิได้สั่งคือว่า
เขาใส่น้ำประปาบ่ไหวเด้เปิดไว้เพิ่นขึ้นเสียเท่าไหร่ก็แสนปลายบ่อ้าวพอเฒ่าลืมมอดเดี๋ยวเปิดใส่ตอน
ไทยหูอะไรเนาะ
อืม
แอร์รถเขาน่ะพออยากเย็นนะจ้ะว่าแอร์เขาเย็นกว่า
มีวิธีแก้มันเขาว่าบ่แก้เขาจะเสียเงินจน
เราก็ซื้อแนวอื่นนะ
มันเขาจะคักเขาก็เปลี่ยนอันนี้ เห็ดกองถอยใส่ คักเลย แต่ว่าเขาไม่อยากเห็ดหยังนะกับรถนะ ซื้อมันก็ก็ใส่กระทุกกระท่าแล้ว แต่ว่าเสียดายได้เขาจับเขาจับรถนะ เขาใส่แบบบ่ประหยัด แบบบ่แพง เอาแถวนี้บ่มีผลเนาะ
ใส่เลขสี่ก็เด้อเอามา
เฮ้ยเล็กเป็นยัง โอ้รถจักรนั่นเร็ว เอาจะเบิ่งดูลูก รถจักรนี่ พุ่นพุ่นลูกพุ่น เอาแล้วขี่ไว้แท้
เอ้ย
จะหักไหม คุณตาจะหักไหม